ขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ แร่หมื่นล้าน บ้านกลางน้ำ ถ้ำงามตา ภูผาแปลก แมกไม้จำปูน บริบูรณ์ด้วยทรัพยากร จังหวัดพังงา ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือกสาธารณสุขดีเด่น ระดับเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ขอต้อนรับเข้าสู่อำเภอทับปุด เมืองประตูสู่พังงา อ้อมกอดแม่ย่านางหงส์ ดงขิงขมิ้น ถิ่นเกิดหลวงปู่แช่ม สวยแจ่มน้ำตกเต่าทอง เนืองนองกุ้งหอยปูปลาโคกไคร เจดีย์สูงใหญ่วัดบางเหรียญ อำเภอทับปุดจังหวัดพังงา ห่างจากตัวจังหวัดพังงาประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร พื้นที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่งสอง ไร่ ทิศเหนือจดอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทิศใต้จดฝั่งทะเลอันดามัน ทิศตะวันออกจดอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ ทิศตะวันตกจดอำเภอเมืองจังหวัดพังงา แบ่งการปกครองออกเป็นหกตำบลหนึ่งเทศบาล ประชากรจากทะเบียนราษฎร์ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า คน ประชากรจากการสำรวจ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน มีสถานศึกษาเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เขตพื้นที่จังหวัดพังงา จำนวน สิบหก แห่ง โรงเรียนเอกชนอิสลามจำนวน สอง แห่ง ศูนย์เด็กเล็ก สิบสี่ แห่ง ประชากรส่วนใหญ่จบการศึกษาระดับประถมศึกษาร้อยละ ห้าสิบหกจุดสองเจ็ด รองลงมาระดับมัธยมศึกษาร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสี่สี่ และอนุปริญญาร้อยละ หกจุดแปดสาม ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมร้อยละ สี่สิบแปดจุดแปดแปด รองลงมาประกอบอาชีพรับจ้างร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่ และแม่บ้านร้อยละ เก้าจุดสองหก ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธร้อยละ หกสิบสามจุดหนึ่งสี่ รองลงมานับถือศาสนาอิสลามร้อยละ สามสิบหกจุด แปดสาม ข้อมูลทรัพยากรสาธารณสุข อำเภอทับปุดประกอบไปด้วย โรงพยาบาลชุมชนหนึ่งแห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพขนาดใหญ่หนึ่งแห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพทั่วไปห้าแห่ง ศูนย์สุขภาพชุมชนหนึ่งแห่ง บุคลากรสาธารณสุขจำนวน สามสิบสอง คน ประกอบด้วย แพทย์หนึ่งคน พยาบาลวิชาชีพ สิบสาม คน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เก้า คน นักวิชาการสาธารณสุข สาม คน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ หก คน สัดส่วนบุคลากรสาธารณสุขต่อประชากร หนึ่งต่อแปดร้อยหก ทำงานร่วมกันภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพมุ่งสู่ระบบสุขภาพพอเพียง ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อประชาชนสุขภาพดีตามวิถีไทย พันธกิจ หนึ่ง บริหารจัดการและพัฒนาศักยภาพสถานบริการสุขภาพในเครือข่ายให้มีคุณภาพมาตรฐาน สอง สร้างวัฒนธรรมองค์กรและให้บริการสุขภาพบนพื้นฐานของคุณธรรมที่เอื้ออาทร ใส่ใจต่อความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ สาม สนับสนุนสร้างเสริมเครือข่ายสุขภาพและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนด้วยจิตสาธารณะ สี่ เสริมสร้างพฤติกรรมสุขภาพและจัดการชุมชนด้วยวิถีชีวิตไทยตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้า สร้างระบบสุขภาพด้วยการจัดการความรู้และเปิดทางเลือกสุขภาพที่หลากหลาย ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นและสากล
อำเภอทับปุดได้รับคัดเลือกจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดให้เป็นอำเภอต้นแบบคือทับปุดโมเดลในด้าน ส่งเสริมสุขภาวะของอำเภอทับปุด ซึ่งหลักการเหตุผลต่างๆเราได้ค้นพบมาจากปัญหาของชุมชน ซึ่งที่ผ่านมาเราจะมีแต่รพช รพสตหรือสสอที่มีการขับเคลื่อนในการดูแลสุขภาวะของประชาชนในอำเภอทับปุดเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเราได้ดำเนินการในการสร้างสุขภาพร่วมกับภาคีเครือข่ายไม่ว่าท้องถิ่นอสมชุมชนหรือหน่วยงานราชการไม่ว่าโรงเรียนหรือวัดมัสยิด ซึ่งเราได้ดูแลสุขภาพตามกลุ่มวัยของประชาชนในอำเภอทับปุดซึ่งเราได้แนวคิดและก็ได้ร่วมกันคิดกันทำร่วมกันรับผิดชอบการเกิดสุขภาวะของชาวอำเภอทับปุดโดยการร่วมกันทำแผนชุมชน แล้วก็มีภาคีเครือข่ายมาร่วมในการแก้ไขปัญหาซึ่งได้เกิดปัญหาในท้องที่ของแต่ละตำบลขึ้นมารวมกันเป็นในความคิดของกลายเป็นของอำเภอและได้มีแนวทางในแก้ไขร่วมกันและเกิดภาพลักษณ์ที่ดีของกระทรวงสาธารณสุขที่ว่าเรามีทีมหมอครอบครัวลงไปโดยมีนายแพทย์พยาบาลวิชาชีพลงไปดูถึงครัวเรือนและเราจะพัฒนาในการดูแลสุขภาวะของชาวอำเภอทับปุดให้ดีต่อไปในอนาคตครับ
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอทับปุดมีการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องโดยเน้นความสะอาดสะดวกสวยงามยั่งยืนทั้งภายนอกและภายในอาคาร ภายในอาคารมีการจัดแยกห้องต่างๆอย่างเป็นระบบสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีการจัดบอร์ดแสดงข้อมูลและแผนภูมิต่างๆได้อย่างเหมาะสม มีการจัดมุมพักผ่อนสำหรับเจ้าหน้าที่มีห้องน้ำแยกชายหญิงเพียงพอและมีการใช้ระบบห้าสมาบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการใช้โปรแกรมงานสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ในการรับส่ง มีการเสนอหนังสือตามสายบังคับบัญชา มีทะเบียนเก็บหนังสือ มีสถานที่จัดเก็บแฟ้มแยกเป็นหมวดหมู่เพื่อสะดวกในการค้นหาแฟ้มต่างๆมีบัญชีคุมแฟ้มมีระบบการส่งหนังสือราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ มีการเก็บรักษาหนังสือการสำรวจหนังสือเพื่อขอทำลายตามระเบียบงานสารบัญ มีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงินมีแผนการใช้จ่ายเงินบำรุงและการเบิกจ่ายเป็นไปตามแผน โดยมีคณะกรรมการรับผิดชอบในการเบิกจ่าย มีการจัดทำบัญชีการเงินที่ถูกต้องครบถ้วนมีสมุดบัญชีธนาคารเป็นปัจจุบัน มีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบยานพาหนะจัดทำทะเบียนแผนการใช้ยานพาหนะ เมื่อมีการใช้ยานพาหนะมีการขออนุญาตตามระเบียบทุกครั้ง มีการนำรถยนต์เข้าตรวจสภาพตามระยะกำหนด ด้านการบริหารพัสดุมีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่พัสดุมีการจัดซื้อจัดจ้างอิเล็กทรอนิกส์ตามระเบียบพัสดุ ลงบัญชีพัสดุถูกต้องเป็นปัจจุบัน มีคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำทุกปี และรายงานผลภายใน สามสิบ วันหลังจากสิ้นปีงบประมาณ เนื่องจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทับปุดมีการพัฒนาตลอดเวลาจึงมีการจัดทำทะเบียนควบคุมที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ตลอดจนมีคณะกรรมการตรวจรับพัสดุในการจัดซื้อจัดจ้าง มีการจัดตั้งเวรยามเพื่อรักษาความปลอดภัยและมีการบันทึกเหตุการณ์อย่างสม่ำเสมอ มีเจ้าหน้าที่เพียงพอในการปฏิบัติงานมีทะเบียนกพเจ็ดเป็นปัจจุบัน มีการแบ่งงานความรับผิดชอบชัดเจน มีสมุดเซ็นเยี่ยม มีป้ายแสดงรายชื่อผู้ปฏิบัติงาน มีทะเบียนคุมวันลาและสำเนาใบลา การตรวจสอบภายในอำเภอทับปุดมีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในประจำปีมีแผนปฏิบัติงานตรวจสอบภายในประจำปีมีการสรุปผลการตรวจสอบและเก็บไว้ในแฟ้มงานอย่างชัดเจน การพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนโดยยึดหลักมีความยุติธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้ มีการใช้ข้อมูลพื้นฐานทั่วไป ข้อมูลทรัพยากรสาธารณสุขมาวิเคราะห์ร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อกำหนดเป็นยุทธศาสตร์แผนงาน โครงการ และมีการสรุปผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกปี มีการกำหนดวิสัยทัศน์และพันธกิจในการปฏิบัติงาน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอทับปุดได้จัดทำแผนนิเทศงานเพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานของสถานบริการในเขตรับผิดชอบและเพิ่มขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเสมือนพี่ดูแลน้อง มีการวิเคราะห์ข้อมูลและได้นำโปรแกรม ไอ พี เอช ดี ซี มาใช้ในการวางแผนแก้ไขปัญหาสาธารณสุขในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ้าหน้าที่ในสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทับปุดและมีการเชื่อมโยงข้อมูลการติดต่อสื่อสารของบุคลากรในหน่วยงาน นอกหน่วยงานผ่านทาง Facebook อีเมล ไลน์ และยังมีการใช้โทรศัพท์ โทรสาร วิทยุสื่อสารในการติดต่อประสานงานทั่วไป นอกจากนี้ยังมีการจัดป้ายประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับเจ้าหน้าที่ได้รับทราบอีกช่องทางหนึ่งด้วย เจ้าหน้าที่ในสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทับปุดมีการประชุมเป็นประจำทุกวันเพื่อทราบถึงปัญหาและแนวทางแก้ไข ที่นี่มีการทำมุมวิชาการเพื่อให้เจ้าหน้าที่และบุคคลภายนอกมาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม โดยมีการจัดทำทะเบียนคุมหนังสือ ทะเบียนกำกับการยืมคืนหนังสือ และมีการคืนข้อมูลด้านสุขภาพสู่ชุมชน มีการประชุมเจ้าหน้าที่เป็นประจำทุกเดือน และจดบันทึกรายงานการประชุมทุกครั้ง มีการจัดทำแผนพัฒนาความรู้ของบุคลากร โดยสอบถามจากเจ้าหน้าที่ทุกคน และนำมาจัดทำโครงการพัฒนาเจ้าหน้าที่ เช่น โครงการอบรมเจ้าหน้าที่ในการพัฒนาข้อมูลคุณภาพ โครงการอบรมเจ้าหน้าที่พัสดุในการจัดซื้อจัดจ้างด้วยระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ชี้แจงการจัดทำงานวิจัยเป็นต้น มีบันทึกสรุปผลการประชุม เสนอผู้บังคับบัญชา และสรุปโครงการแก้ไขปัญหา พัฒนาบุคลากร มีการสนับสนุนการคัดเลือกผลงานดีเด่น เข้าร่วมการนำเสนอผลงานวิชาการระดับจังหวัด มีการจัดทำนวัตกรรมเพื่อใช้ในการปฏิบัติงาน อำเภอทับปุดผ่านการประเมินมาตรฐานอำเภอควบคุมโรคเข้มแข็ง มีศูนย์ระบาดวิทยาอำเภอทับปุด มีระบบการเฝ้าระวังโรคและภัยคุกคามที่เป็นปัญหาต่อสุขภาพของประชาชน ทั้งการเฝ้าระวังเชิงรุกและเชิงรับ มีแผนการปฏิบัติงานประจำเดือน ประจำปี โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเคลื่อนที่เร็วอำเภอทับปุด เพื่อนำไปสู่การสอบสวน และควบคุมป้องกันโรคอย่างมีประสิทธิภาพ มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยยึดหลักการทำงาน ห้าส สามเก็บ งานควบคุมโรควัณโรค สำนักงานอำเภอทับปุด ร่วมกับเครือข่ายในการจัดทำโครงการค้นหาและติดตามผู้ป่วยวัณโรค โดยใช้หลักการดูแลผู้ป่วยในระบบ ดี โอ ที เอส การดำเนินงานควบคุมโรคไม่ติดต่อสตรี สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปี มีการตรวจเต้านมด้วยตนเอง และมีการคัดกรองโรคมะเร็งปากมดลูกในประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้อย่างครอบคลุม มีการควบคุมและป้องกันโรคความดันโลหิตสูงและเบาหวานในประชาชน โดยอาศัยหลักการทำงานเชิงรุกแบบใกล้บ้านใกล้ใจ และได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายและงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับตำบล เมื่อพบความผิดปกติได้รับการดูแลรักษาส่งต่อทุกรายและกลุ่มเสี่ยงได้รับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีการจัดตั้งชมรม To be Number One ในโรงเรียนและหมู่บ้าน มีทั้งกรรมการกองทุนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง มีการจัดค่ายบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดร่วมกับศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอทับปุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สาม รุ่น จำนวน สองร้อยหกสิบ คน มีการติดตามผู้ป่วยต่อในชุมชนจนครบ หนึ่ง ปี การดำเนินคุ้มครองผู้บริโภค สำนักงานสาธารณสุขอำเภอทับปุด ร่วมกับภาคีเครือข่ายในการออกตรวจร้านค้าแผงลอย ตรวจหาสารปนเปื้อนในอาหารเป็นประจำทุกเดือน งานอนามัยสิ่งแวดล้อม มีการจัดทำแฟ้มทะเบียนเกษตรกรกลุ่มเสี่ยง ร่วมกับเครือข่ายในการตรวจสารเคมีตกค้างในกลุ่มเกษตรกร อำเภอทับปุดได้รับการคัดเลือกเป็นอำเภอสุขภาวะ ภายใต้หลักการดำเนินงานของอำเภอสุขภาวะต้นแบบทับปุดโมเดล เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการเครือข่ายสุขภาพที่มีความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในการจัดการปัญหาสุขภาพในชุมชนอย่างมีเอกภาพและประชาชนมีสุขภาพดี โดยการมีส่วนร่วมของเครือข่ายและชุมชนในทุกขั้นตอนของการพัฒนา ร่วมรับรู้ ร่วมคิด ร่วมดำเนินการ ร่วมประเมินผล โดยมีเป้าหมายคือการทำงานด้านสุขภาพเพื่อยกระดับการพึ่งตนเอง ทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและไม่ทอดทิ้งกัน ภายใต้ยุทธศาสตร์ดังนี้ พัฒนาคน พัฒนาเครือข่าย พัฒนาระบบบริการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มวัยให้ดีขึ้น สามารถดูแลตนเองและพึ่งตนเองได้ และชุมชนไม่ทอดทิ้งกัน โดยมีสมาชิกของเครือข่ายเป็นบุคคลต้นแบบด้านสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอทับปุดมีการดำเนินงานพัฒนาสุขภาพตามกลุ่มวัย โดยส่งเสริมและป้องกันโรคแก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย เช่น การตรวจครรภ์ การให้ภูมิคุ้มกันโรค การถ่าฟลูออไรด์เด็ก การตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก และการตรวจคัดกรองเบาหวาน ความดันโลหิตสูง การติดตามเยี่ยมผู้ป่วย ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ในการดำเนินงานด้านสุขภาพและจากการวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคในการทำงานทำให้บุคลากรได้คิดค้นนวัตกรรมต่างๆขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานเช่น พระเยี่ยมโยม กองทุนช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส โรงเรียนเกษียณวัย ห้าจุดหยุดโรค ผลงานยอดเยี่ยมที่ผ่านมา อาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นระดับประเทศสาขาส่งเสริมสุขภาพปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อำเภอควบคุมโรคเข้มแข็งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนดีศรีสาสุขปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางบุปผาเทพนรงค์ ชมรมผู้สูงอายุดีเด่นระดับจังหวัดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บริหารมีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นเขตสิบเอ็ดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางบุปผาเทพนรงค์ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอดีเด่นระดับจังหวัดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้เครือข่ายบริการสุขภาพเกิดความสำเร็จและมีความพร้อมต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องสาธารณสุขและภาคีเครือข่ายทุกท่านเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพชีวิตที่ดีวิถีชีวิตพอเพียงอย่างยั่งยืนสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทับปุดภูมิใจที่ได้รับใช้ประชาชน